วันเวลากำลังเดินหน้าไป และทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่และคงทน ทุกสิ่งทุกอย่างจึงอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และว่างเปล่าในที่สุด เชกเช่นเดียวกับชีวิตเราผู้อยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ หากไม่สืบค้นจนได้รู้ก็จะขาดความเข้าใจ และใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์อย่างไม่รู้ พระพุทธศาสนาจึงคือคำตอบ ด้วยว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สืบค้นจนพบความจริงนี้ และได้เผยแผ่ความรู้ที่พระองค์ทรงได้ตรัสรู้ คืออริยสัจสี่ และมรรคมีองค์แปดสู่ผู้คนบนพื้นโลก เพื่อให้ผู้คนใช้ชีวิตอยู่บนทางสายกลาง และให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะทุกใดไม่มีผู้ใดแก้ได้นอกจากตนเองเท่านั้น และความเจริญรุ่งเรืองและดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา คู่กับความวัฒนาสถาพรของชาติบ้านเมือง ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารด้วยการทำนุบำรุง อุปถัมภ์แห่งองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ย้อนกลับไปในคราวพุทธกาลที่พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ทุกแคว้นก็เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกไม่ว่าจะเป็น พระเจ้าพิมพิสาร และพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธ พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล กษัตริย์ลิชวีแห่งแคว้นวัชชี มัลลกษัตริย์แห่งแคว้นมัลละ พระเจ้าอัลลกัปปะแห่งแคว้นอัลลกัปปะเป็นต้น จนเมื่อมาถึงยุคหลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้ว มีพระเจ้าอโศกมหาราชและพระเจ้ากนิษกะเป็นผู้ทรงอุปถัมภ์ให้พระพุทธศาสนามีความรุ่งโรจน์ต่อไป ยังทรงให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ นอกชมพูทวีปอีกด้วย และนั่นก็ทำให้พระพุทธศาสนาแผ่ออกครอบคลุมจนมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิก่อนยุคสุโขทัย โดยพระโสณเถระและพระอุตรเถระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อมาถึงยุคสุโขทัยบูรพมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระพุทธศาสนูปถัมภกและได้รับการสดุดีในฐานะปราชญ์รู้ธรรมก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ทรงนำหลักธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมืองอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระมหาธรรมราชาลิไทยผู้ศึกษาพระไตรปิฎกและพระคัมภีร์ต่างๆจนแตกฉานจนทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีทางพุทธศาสนาเรื่องสำคัญคือไตรภูมิพระร่วงนั่นเอง จนการล่วงเลยมาถึงยุคอยุธยาพระพุทธศาสนายิ่งยังรากลึกแผ่ขยายลงบนความเชื่อและศรัทธาของประชาชนเพราะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงสืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองตลอด สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งราชอาณาจักรอยุธยาก่อให้เกิดวัดวาอารามอันงดงามมากมายกลายเป็นแผ่นดินที่พระพุทธศาสนาเป็นบ่อเกิดและพื้นฐานของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่บนแผ่นดินนี้ ตราบจนถึงยุคกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงให้บูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างวัดวาอารามขึ้นใหม่อีกมากมายและเมื่อถึงรัชสมัยแห่งราชวงศ์จักรีเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งยังได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนิราศท่าดินแดงมีความตอนหนึ่งว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชน แมนตรี พระพุทธศาสนาจึงยังคงเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นที่เคารพบูชาเป็นศรัทธาของปวงชนต่อมาโดยพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรียังได้ต่อยอดดูแลพระศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย มาถึงวันนี้ที่พระพุทธศาสนายังคงสถิตสถาพรดำรงอยู่ด้วยพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริย์ไทยจนถึงในรัชสมัยปัจจุบันแห่งรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจของปวงประชาที่ยังหาทางออกไม่ได้ประดุจดั่งคนที่ลอยคออยู่กลางทะเลไม่เห็นฝั่งพระองค์ในฐานะเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกจึงทรงศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนาจนเป็นผลประจักษ์แก่พระองค์เองทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานหลักอริยสัจนี้แก่ประชาชนของพระองค์ผ่านหลักสูตรธรรมนาวาวังเรือใหญ่แห่งปัญญาที่จะนำพาผู้คนให้พ้นจากห้วงวัฏฏะอันเคว้งคว้างสู่ฝั่งอันเกษมคือพระนิพพาน เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ได้เข้าถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ และพบกับความสุขสงบจากภายในที่แท้จริง อันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองตามรอยธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังพระราชปณิธาน เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป